ห่มเหลืองเปลื้องทุกข์พระสงฆ์พึ่งพิง พระกีฬาห่วงใยใส่ใจดูแลพระพึ่งพิง ปฏิบัติธรรมค้ำจุน การุณสงฆ์พึ่งพิง สนับสนุนโดย สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขหรือสวรส
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
วันนี้ก็ดีใจที่อาจารย์ณัฐวรรณ ยันตดิลกนะครับพร้อมกับทางคณะได้เดินทางมาที่วัดหนองปลาขออีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นครั้งที่สองเนาะตั้งแต่ที่เรายังไม่ได้ต่อเติมตรงนี้นะครับ แล้วก็เราทำการอบรมหลักสูตรในการดูแลพระสงฆ์ผู้มีภาวะพึ่งพิงระยะยาวในโครงการร่วมกันกับทางสวรส และก็ทางอาจารย์ณัฐวรรณมาในปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับที่จริงก็ปลายปี หกห้า ที่เราคุยกันแล้วก็ปี หกหก เราก็พาพระกีฬานุปถากอบรม สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมงวันนี้นะครับที่จังหวัดลำพูนเนี่ยขึ้นทะเบียนทั้งหมดแล้ว ยี่สิบ รูป นะครับ ลงทะเบียนทั้งหมดแล้ว ยี่สิบ รูปแล้วเราก็อยู่ด้วยกันตรงนี้วันนี้ที่มาอยู่ในเครือข่ายในการประชุมร่วมกันวันนี้จะมี ห้า รูปเดี๋ยวจะแนะนำตัวให้ทุกท่านได้รู้จักก่อนนะครับในเครือข่ายของพระเราก่อนว่ามีใครบ้างนะครับ ก็พระอาจารย์เนาะเป็น ตัวแทนของพระกีฬานุปถาก สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมงของจังหวัดลำพูนที่อบรมร่วมกันกับทางสวรสนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์เกษมสรรกัลยาณสิรินะครับวัดดอยน้อยอำเภอบ้านธินะครับแล้วก็พระยศพล นะครับ ก็เป็นพระกีฬานุปถาก สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมงเช่นกันอีกรูปหนึ่งนะครับพระ กิตติพงศ์นะครับทั้งสองรูปนี้ก็เป็นลูกศิษย์ที่อยู่วัดหนองปลาขอตรงนี้เพื่อเตรียมตัวเตรียมพร้อมในการที่จะช่วยกันดูแลในส่วนของศูนย์ดูแลในวันข้างหน้าคือกุฏิชีวพิบาลนะครับอีกท่านหนึ่งเมื่อก่อนท่านเป็นพระตอนนี้ท่านสึกเป็นฆราวาสแล้วนะครับครับผม ท่านชื่ออะไรนะ ท่านอานนท์นะครับเป็นหนานอานนท์นะครับก็วันนี้มาการันตีด้วยกับ เสื้อที่ใส่อยู่นะครับว่าหลักสูตรของเราอบรมไปแล้วปุ๊บไม่ได้ลอยแพใครเลยแล้วก็สามารถที่จะไปต่อยอดงานในการดูแลชุมชนและสังคมต่อเนื่องกันด้วยนะครับซึ่งนี่เครือข่ายของพระกีฬานุปถากเป็นตัวแทนจาก ยี่สิบ รูปเพราะว่าอบรมไปแล้วปุ๊บอีกเจ็ดรูปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่สามารถเดินทางมาได้แล้ววันนี้ก็ติดศาสนกิจกันเยอะแล้วก็อยู่ในช่วงของการดูแลพระสามเณรในส่วนของการ อบรมภาคฤดูร้อนหลายวัดอย่างอำเภอป่าซางก็ติดอำเภอบ้านโฮ่งก็ติดอำเภอแม่ทาก็ติดวันนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะเดินทางมาร่วมกันที่นี่ได้ก็เป็นตัวแทนกันแล้วกันนะครับในการที่จะได้แลกเปลี่ยนแล้วก็ยังมีทางเครือข่ายของทางหมู่บ้านนะครับเป็นทางกลุ่มอสมบ้านหนองปลาขอทั้งสี่ท่านนะครับ ครับ นี่เป็นตัวแทนของอสมกลุ่มอสมนะครับ
ต้องแนะนำชื่อไหมไม่ต้อง
แนะนำตัวชื่อไหม
ตัวชื่อได้
แนะนำตัวชื่อสักหน่อยครับ ลุกลุกให้หน่อย
ค่ะชื่อประภาวรรณสุริยวงศ์ค่ะเป็นอสมบ้านหนองปลาขอค่ะ
เจ้าอุทุมพรอินจันทร์เจ้าประธานอสมหนองปลาขอเจ้า สวัสดีเจ้าอุศนีปันสารเป็นอสมบ้านหนองปลาขอเจ้า
สวัสดีเจ้า แม่ศรีพรอภิชัยอสมบ้านหนองปลาขอ
ครับและอีกท่านหนึ่งข้างหลังนะครับก็เป็นมัคคนายกที่วัดนี้ในการดูแลนะครับผม
ครับมัคคนายกปู่จารวัดหนองปลาขอครับ
ผม คำรณหว่างหวังศรี เป็น ผู้สื่อข่าว <laughs> ถือว่าคนรุ่นใหม่ไม่รู้จักแล้ว แต่คนอายุเยอะขึ้นไปสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบรู้จักผม ก็ เมื่อเช้านี้ก็เข้ามากับอาจารย์ติ๋วเนี่ยฮะแล้วก็ อย่างน้อยก็ทำข่าวที่นี่ก็ถือว่าช่วยกัน ทำรงดูแลสถาบันหลักของชาติอีกสถาบันหนึ่ง คือสถาบันศาสนาโดยเฉพาะศาสนาพุทธของเรานะครับ จะมีเรื่องราวอีกมากมาย ตอนเช้าเข้ามาไม่มีใครเลยก็เลย เกิดความโมโห ไปเจอเนน เนนบอกโยม ถ้าจะหายโมโหไปนู่น ไปที่คล้องของใหญ่ ผมเลยยกไม้ตีคล้องไปสามสี่ที ยังไม่หายไปเจออีกองค์เขาบอกโยมไปตรงนู้น ผมก็เลยเอาไม้ไปตีระฆัง ระหว่างตีร้องเพลงไปด้วยครับท่านเจ้าวาด ร้องเพลงสองรอบเพราะระฆังมันเยอะนะ <laughs> อันนี้อันนี้ข้อดีของวัดแก้โมโหได้ใครทะเลาะกับ ลูกหลานลูกเมียนะมาตีระฆังที่เนี่ยมาตีฆ้องใหญ่เนี่ย หมดตอนนี้หายโมโหแล้วก็เลยทำงานได้สะดวกเนอจะบอกฮือ <laughs> วัดหนองปลาขออำเภอเมืองจังหวัดลำพูนของเราเนี่ยครับเข้มแข็งเรื่องที่การการดูแลพระสงฆ์ตามโครงการที่ท่านเจ้าวาดจะพูดต่อไปนี้ครับท่านครับ
ครับ
ท่านพูดเลย
ที่นี่นะครับเป็นศูนย์สร้างสุขพระสงฆ์ ผู้มีภาวะพึ่งพิงหรือการสร้างกุฏิชีวภิบาลเพื่อที่จะได้ ให้เกิดการดูแลพระสงฆ์ผู้มีภาวะพึ่งพิงในระยะท้ายในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนนะครับ แล้วก็เป็นการพัฒนาในการดูแลกันอย่างมีระบบผ่านเครือข่ายของทางคณะสงฆ์ตลอดจนถึงเครือข่ายของด้านสุขภาพในพื้นที่ทั้งโรงพยาบาลลำพูนทางสสจ นะครับตลอดจนถึงทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองหลุมตำบลป่าสักเทศบาลตำบลป่าสักตลอดจนถึงกลุ่มอาสาสมัครอันเป็นอสมนะครับที่ได้ให้ความดูแลช่วยเหลือกันกับทางวัดมาโดยตลอด แล้วก็ให้เป็นการ ให้พระสงฆ์ได้ดูแลกันเองตามหลักพระธรรมวินัยด้วยนะครับ
ครับการที่จะ ทำได้เข้มแข็งอย่างวัดหนองปลาขอเนี่ย ทุกภาคส่วน ต้องช่วยอย่างเต็มที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมต้องให้ทั้งกำลังใจให้ทั้งองค์ความรู้ ตลอดจนถึงให้ความเข้าใจด้วยกันด้วยถ้าหากว่าทุกๆอย่างครับถ้าหากว่าเราไม่สามารถเข้าใจเนี่ยมันก็จะไม่เข้าถึงแล้วก็ไม่เกิดการพัฒนาตามหลักขององค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนาะเข้าใจเข้าถึงถึงจะทั้งการพัฒนาได้ครับ
ครับ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการช่วยค้ำจุนบำรุงทำนุรักษา ศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของเรานะครับและเป็นหนึ่งในสถาบันหลักของชาติชาติไทยเราจะรุ่งโรจน์ได้เราต้องไม่ลืมโครงการดีๆอย่างนี้ที่จะมีให้กับพระสงฆ์ทั่วประเทศไทยครับ เจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ด ทุกคนรู้จักไปทั่วโลกแต่พระเจมส์ พระ คิลานุปถากหรือว่าพระหมอที่ได้รับการอบรม เพื่อช่วยพระที่อาพาธสงฆ์อาพาธนะครับท่านก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้ สิ่งที่เราต้องดูแลนะครับ พระสงฆ์อาพาธพระเจ็บป่วยนี่เป็นเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับ
หลวงพี่
อ่าจะเป็นเรื่องในด้านสุขภาพครับ
อืม
เน้นในเรื่องสุขภาพเป็นมามาก่อนเป็นสำคัญ
สิ่งต่างเหล่านี้ก่อนจะไปดูแล องค์อื่นๆนี่เราต้องเรียนรู้เขาอบรมท่าน
เราต้องเรียนรู้ครับ เราเรา
นะ
เราต้องอบรมมาก่อน
อืม
หลาย ๆ อย่างครับ
เนาะ
ครับ
เข้าใจทั้งเบื้องต้น
ด้านสุขครับ
เป็นยังไง
ครับ
เห็นบอกว่าต้องผ่านการอบรมไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยยี่สิบชั่วโมง
ครับ
อืม
เราต้องเรียนอย่างน้อยก็ หก เดือน
หกเดือนเนาะ
ครับ
เบื่อไหมครับ
ไม่เบื่อครับ เพราะว่า
อืม
เราก็มีจิตอาสาในใจรักตรงนี้ด้วยเราก็ชอบด้านนี้ด้วย
อืม อ่า อ่าชอบที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ครับ
อืม และที่ผ่านๆมานี่ที่หลวงพี่ได้ทำไปนี่ ประสบ ผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหนพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนครับหลวงพี่ครับ
ก็พึงพอใจมากครับ
อืมอืม
ที่เราได้ ได้เรียนได้นำความรู้ได้ อ่า ได้ทำตามวิชาชีพที่เราเรียนมาครับ
อืม นะ
เราได้นำมาปฏิบัติ
อืม
แล้วก็เรามาช่วยผู้ป่วยช่วยอะไร แล้วก็เขาก็สบาย
อืม
เขาก็สบายรู้สึกปลอดภัยขึ้น
อ่า เราก็สุขใจ
ครับ
แต่เราได้ช่วยเหลือคนนะครับ
ครับ
ขึ้นเหนือล่องใต้และผ่านไปผ่านมาวันนี้ตัวข้าได้มาลำพูนดินแดนของภาคเหนือโอ้โอเรือเฟือจริงนะไม่แก้มจุนปูนนี่คือนี่คือลำพูน อันนี้คือนี่คือลำพูนสวยสดจูนปูนลำพูนก้อนเฮาโป๊ะแพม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 ลำพูนและจึงเหลืองลุงทุกคนหมายมุ่งสร้างรายได้เกื้อกูลสร้างเงินสร้างงานสร้างคน สร้างคนสร้างงานสร้างเงินสร้างความเจริญในแดนล้านนาไทยโป๊ะแบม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 ลำพูนและเป็นเมืองเล็กลำแข็งแข็งเป็กเข้ายืนก็ยังไง อุตสาหกรรมกำลังเติบใหญ่เกษตรกรรมมากมีด้วยไงแถมมากมีลำไยอยู่ในลำพูนโป๊ะอาบัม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 อาบัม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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง